ไม่ดิกัดมันไอ้หมาเซเลเบตขั้นร้อยเคยเห็นเปล่า เซเลเบตขั้นร้อยเพื่อนกัดมัน ตีมาแล้วก็เช็ดเลือดโอ้โหมันไวเกินทุกคนอะไรจะไวขนาดนั้น กัดมันไอ้ กัดมัน ตีเลย มาดิตัวเราชิดหลังเซอร์เลยอะ Add-on เชือกผูกปมเป็น add-on สีเหลืองที่ความสามารถเก่งยิ่งกว่า add-on แดงหรือ add-on ทุกชิ้นในที่เลยก็ว่าได้อะโดยแปลไทยเหมือนจะแปลผิดนะตรงที่แปลไทยบอกว่าถ้าเกิดเซอร์โดนหมางับอะเขาจะติดหนืดมากขึ้นแต่จริงๆความสามารถของมันน่ะคือถ้าเกิดเราตีคนที่กำลังถูกหมาจับอยู่อะเราจะเช็ดเลือดไวขึ้น 40% คือ 40% เนี่ยมันเร็วพอกับ Save the Best ขั้น 8 เลยนะคือโกงเกินและยิ่งเราเอามา combo กับ perk Save the Best อีกอะ บอกเลยว่าคือเราแทบจะไม่มีแอนิเมชันในการเช็ดเลือดเลยถ้าเกิดฟันจนครบอะโอเคก็จะมีตามนี้ไปพูดมากแล้วในเกมกันดีกว่า Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุด สั่งซื้อง่ายจัดส่งไว เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์ และอย่าลืมโค้ดพี่ยิน รับส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวแล้วหน้าเจ๊เกหายไปไหนวะเนี่ยดำทำบินอย่างนั้นเฉยเลยเนี่ยเมื่อกี้เห็นวินอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าออกไป ไหนละอ่ะเจอแล้วผมเจอแล้วนี่นั่งย่ออยู่นี่ มาได้ข่าวว่า add-on เหลืองมันโกงมากเลยใช่ปะลองตีดิ โอ้โหเช็ดเลือดอย่างไว ว่าอย่างไวชิบหายอันนี้ add-on เหลืองจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ลองใหม่ดีแล้วทำไมคนนี้เขาใส่ อะไรนะ perk ตายง่ายมาเฉยเลยอะแล้วก็รำคาญเสียงหมาเงียบๆดิ คือผมเป็นคนชอบหมาด้วย แต่แบบผมแค่ไม่ชอบที่แบบว่าเนี่ยหมามันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยบนนี้มีคนปั่นอยู่นะ โอเคผมจะอ้าวตาเอ๋อ้ายหวัดดีลงมาอย่างงี้ก็ต้องแบบต้องโดน เอ้าเราผมเจอคน ไม่เจ็บ วิ่งผ่านหน้าไป โอเคไม่ไล่แล้วกันไม่ไล่แล้วกันเขาเอา perk ตายง่ายมา แต่เอาจริงแล้วไม่ควรประมาทนะคือถ้าเกิดเราประมาทแบบไม่ไล่สุดแต่เริ่มนี่บอกเลยว่าเรามีโอกาสชิบหายหนักเอาการอยู่ โอเค เราลองส่งหมาไป อ่ะเครื่องนู้นดิรู้ได้ปะ ขอเดินตามมาแบบดีๆจริงจังก่อน โอเคไม่มีใครแบบปั่นในนั้นโอเคเราเจอคนละนี่ตรงนี้ เปลี่ยนโหมดก่อน ผมอยากลองตีคนไม่เจ็บดูว่ามันจะแบบเช็ดหรือไวแค่ไหนอะ โอเค skill กำลังจะมาละมา moonwalk กลับมา เอ้าอ้ายหวัดดี โอเค ไปเลยเพื่อนตรงไหน สิงหมาเอ้าเดี๋ยวหมาไม่ยอมปีนข้ามหน้าต่าง อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมเล็งตรงหน้าต่างแบบดีๆนะเมื่อกี้ อย่างแย่จัดเลย อันนี้เพื่อนไปไหน ไปไป แล้วก็อีกรอบนึง กัดมัน นั่นแหละ เอ้ยคนนี้พยายามลากหนีด้วย ตีมาโอ้โหเช็ดแล้วยังไว ผมว่า combo เซเลเบสนี่คือแบบโคตร god เลยอะไรอย่างเงี้ย เอาดิเพื่อน ได้ปะเนี่ย เอ้าเดินติดอย่างนี้ เดินติดก็ต้องโดนมาเราเจอพ่อหนุ่มคนนี้ เอาเพื่อนไปไหนไปไหน ปล่อยไป มาดิเพื่อน ก็งานใส่เอ้ยเดี๋ยวกดผิดมาเพื่อนตีธรรมดาแหละโอ้โหเดินแบบไวจริงมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ add-on แบบเหลืองอะเป็น add-on แดงด้วยซ้ำอะเนี่ยเอาเรียบร้อยอย่างนี้ ไปแล้วปะ สิงมาแล้วก็ ไปจับไปเนี่ยกัดเฉย ล้มทั้งหมาทั้งคนหมาที่เอ้าแล้วเซอร์ไปเสกห้องวีตอนแรกนึกว่าเป็น อะไรนะเป็น perk แบบ perk ใหม่อันนี้คือเอา สวดห้องวีของเซเวอร์มาเฉยอันนี้คือเอามา combo ปะ คือไม่รู้ว่าสวดครั้งหนึ่งมันได้แบบ ได้กี่ perk อะเอาแล้วใครวิ่งผ่านหน้าผมไปวะเนี่ย นี่พ่อหนุ่มคนนี้ เพชรรอเขาดึงก่อนแล้วผมจะกด โอเคมาดิ มาดิเราเช็ดเลือดโคตรไวมาดิ <laughs> โอ้โหตัวแบบติดหลังเซอร์เลยอะ อย่างโคตรโหดเลยอะ วันนี้วิ่งไวจังอะคนเนี้ย กัดมันอันแม่งเลยกัดมันอันเลยวะ กัดมันอ้ายเอ้ามีคนเสกห้องวี2 perk แล้ว อ๋อมันไม่ได้เสกครั้งเดียวหรอมันต้องเสก2 perk เสกทีละอันนึกว่าเสกอันเดียวเหมือน บูนได้แบบหลายอันอะไรอย่างงี้อันนี้คือแบบ ดีเสียงคนเจ็บ เอ้าคนนี้ <laughs> คนนี้คือไม่เล่นแล้วอะ คือไม่เดี๋ยวคนโยนอะ add-on add-on เหลือมาเช็ดเลือดไปเกิน โอเคว่าเราเดี๋ยวเราเอามา combo กับอันนั้นละกัน เซเบสตาหน้าไม่รู้ว่าผมจะหาห้องเจอไหมไปเพื่อนไปข้างบนดีไม่ขึ้นมาข้างบนวะ โอเคปล่อยหมาไปข้างบนได้ไหมเนี่ย หมาเดินตามไป เดินตามไป จะมีคนโดนแบบเจอตัวป่ะคิดว่าแล้วเดินอย่างไวจริง ไวชิบหายโอเคออกไปนู่นละ วันนี้ไอ้เรียบร้อย โดนไปก่อนทีนึง ไม่ลากไปไม่ได้ไปไกลวะละ มันน่าจะไกลเกินป่ะโอเค ลากตรงนี้ผมจะเดินตามหมาไปเลย ผมว่าเอาจริงเดินไปแต่เนิ่นนี่ก็ได้แล้วเอ้ยหมาไปแล้ววะล่ะ ที่หมาผมตีลังกาเฉย ตามไปเพื่อนโอ้โหแล้ววิ่งอย่างไวไวไวจัดอะ อ้าวนี่เจอละเจอพ่อหนุ่มเทสดีคนนี้อยู่คนหนึ่ง แล้วแบบจบไวเกินตอนนี้ ไปได้ไหมเนี่ย สิงมาเอ้ยสิงไม่ทัน เขาเดินเบียดหมาไปนู่นละ เอ้าอ๋อคนที่ปาดเปรียวฉี่ก่อนด้วย ได้เนี่ยตรงนี้คิดว่าแล้วก็สิงมาสักรอบนึง ปิดไป ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้ดีโอเวอร์เกินอะแล้วคนนี้คือฉีกวันนี้แบบ อย่างโคตรไวเลย ไปเพื่อน อ้าวเอาออกมาดิเฉยนึกว่าจะแบบ วนก่อนสักแป๊บนึง เอ้าคนนี้ตายแล้วเหรอเนี่ยแล้วทำไมเขาอ๋อเขาโดนแลกเฟสมาแล้วใครไม่รู้เคยแลกเฟสเขา มาดิ หน้าพี่เกแบบ มืดมืด ไม่ได้เหยียดนะแต่แบบ คือไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าไงแต่คือเขาไม่เห็นหน้าเลยอะ เพื่อนตรงนี้ไม้อยู่พับเพื่อนพับเอ้ยไม่ยอมพับด้วยเป็นคนสุดจัดอีกแล้ว โอเคคนนี้ยังไม่ตายแล้วก็ผมหาตำแหน่งของคนที่ติด ไอ้นะห้ามฮิวไม่เจอแล้วอะ เอ้า มาฝืนนั่งฮิวตรงนี้เฉยอะไรวะเนี่ย อันนี้คือจะฝืนปั่นติดหรือว่าไงเนี่ยแล้วโดนสานะไปก่อนเอาหมามันอยู่ข้างๆกันนะกัดมันสิไอ้จะไป กัดมันดิ โอ้โหเช็ดเลือดไปเกิน โอเคเดี๋ยวตาหน้าอย่างที่บอกเดี๋ยวเราลอง combo กับเซเลเบสดูว่ามันจะ combo กันได้ไหม มาโมนิปิดฉากคนนี้กันเอาแล้วกัดอะไรวะหมาอย่างบักจัด เฮ้ยหมากัดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ bye bye อันนี้วันที่อะไรแล้ววะเนี่ยผมยังไม่เจอด่านไปสักทีโอเคแต่ออกด่านนี้ก็โอเคอยู่มันเป็น บ้านใหญ่มันมีพื้นต่างระดับตรงแบบเนี่ยตรงนี้ใหญ่อยู่ก็น่าจะพอให้เล่น perk งานไกลป่ะคิดว่าอ่ะโดดมาแล้วก็ งาง แต่มันอยู่แค่อะไรใน10 กว่าวิเองอ่ะนี่ไง เครื่องปั่นนี้ได้จึงหนึ่ง สวัสดีไอ้ เดี๋ยวติด คนที่ไม่ขายมุมมาไม่ค่อยอยากไล่เท่าไหร่อ่ะ คือแบบ คือแบบไม่อยากเสียไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหน โอ้โหหมามันดึงมั่วเลยเนี่ยคือพูดจริงเดี๋ยวคนที่มันดึงเป็นเหรอหมาเราเช็ดเลือดอย่างโคตรไวมาดีมา คือไวจัดเลยเอาวันนี้ ห่างกันแค่นี้เอง แล้วคือมีคนไปเสกตรงห้องพีอีกแล้วดีที่ไม่ใช่ perk เหมือนตามเมื่อกี้ perk ของเซโบอ่ะอันนี้แค่แบบมองว่า แค่แบบนิดเดียวเฮ้ยรำคาญเสียงหมาจังวะ หมามันดังอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ มาเราตกจากที่สูงมา อีกรอบนะตอนนี้คือเรามี buff งานไกลขึ้นอีกจึงหนึ่ง เอ้าเดี๋ยวนะโอเคงานไกล โอเคเอาแล้วเมื่อกี้หมามันวิ่งตามเรามามันทำให้เราแบบได้ buff สีแดงนั่นเฉย สวัสดีเพื่อนขอสักทีดิ สิงมาสักรอบนึงกดมา โอ้โหไปเลยหมาไม่ยอมกัด คืออยาก combo เซเลเบสดูอะไปรู้ได้ปะเนี่ยโอเคง้างไกลมา เดี๋ยวค่อยลองแบบใหม่สักทีนึงโอเคได้เซเลเบสขั้นหนึ่งมาละ น่าจะพอไหวอยู่คิดว่า ได้ไหมเนี่ยตรงนี้กัดมันไอ้ กัดมัน โอเคตีมาเช็ดเลือดอย่างโคตรไว เอ๊ะใครส่งไฟวะน่ะ มาตอนนี้คือเราแบบโนทวงกินจะจ่าเลยเนี่ย คนนี้ใครเนี่ยเอ้าเป็นพ่อหนุ่มคนนี้ กัดมันไอ้ กัดมันตีเลย มาดิตัวเราชิดหลังเซอร์เลยอ่ะ เอ้ยลืมไปเราไม่ได้ตกจากที่สูงมามันก็เลยแบบ ไม่ได้แบบมากเท่าไหร่ง้างมาเอ้ยเฉียวหมดลืมไปเดี๋ยวก็หมดแล้วนะนึกว่ามีอยู่ขั้นนึง เอ้าว่าแต่คนนี้เป็นผู้ใดวะเนี่ยมันจะเป็นคนที่ไปเสกอันนะคิดว่า แล้วก็ได้ปะเนี่ยพุ่งไปกัดปะกัดไปสักจึงเหนื่อยเอาอะไรไปกัดก่อน วันนี้อ้าย เพื่อนข้ามไปกัดมันกัดมัน นั่นแหละวิ่งทางตรงอย่างนี้ก็ต้องโดน เอ้าคนที่ใครเนี่ยมาดิว่าใจเย็นใจเย็นผมจะยังไม่ตีเขานะผมอยากแบบลอง perk ที่ดูอะมาไหนๆคนนี้ก็ไม่ใช่ขายมุมแล้วเขาก็ มาไม่ได้เจ็บแล้วเอ้ยรำคาญเสียงหมาจังเว้ยผมไม่ชอบเสียงหมาเลยอะมัน รำคาญอะน่ารำคาญมากอะเอาละหายไหนแล้ววะเนี่ยโอเคโอเคเหมือนจะนี่โอเคเห็นละเห็นละเห็นตัวเขาละ เพื่อนกัดมัน ตีมาแล้วก็เช็ดเลือดโอ้โหมันไวเกินทุกคนอะไรจะไวขนาดนั้น โอ้โหยังโคตรสุดอะ มาคนนี้เฟส2ตอนนี้หน้าที่ของผมคือต้องหาเควนตินให้เจอเอ้ยหมาเงียบๆดิเฮ้ยหมาบักหมาบักหมาอะไรวะเนี่ย เอ้านี่เควนตินวะเนี่ยไม่ใช่คนนี้เป็นขายมุม ไม่อยากไล่เลยแล้วก็โอ้ยโอ้ยหมา <laughs> ปากดิ ทำไม มันร้องอย่างนั้นอะหรือว่าคนนี้เป็น มาดิเพื่อน มาไม่ไป กัดเพื่อนตีมาเซเบสโอ้โห เดี๋ยวอันนี้ของจริงวะเนี่ยไอ้ยันนี่ว่าแฮก คือแบบถ้าเป็นเมื่อสักแบบ เอ๊ะไม่โดนถ้าเป็นสักเมื่อก่อนนี่คือแบบผมด่าโปแล้วเนี่ยอันนี้ กัดมันไอ้ไม่ยอมกัดกัดมันไอ้เอ้าเดี๋ยวหมาไปลงไปนู่นโอเคผมปล่อยหมาตรงนี้ ไปเพื่อน แล้วก็ กัดมันไอ้ ไม่ยอมกัดไม่ไงอย่างโคตรซิงแต่คืองานไกลมันหมดแล้วไงมาเซเบสขั้น8เอ้าอยู่เครื่องนู้นกันโอเครีบดิ่งไปก่อน โหนี่คือแบบฝืนปั่นกันเลยดีอย่างเงี้ยโอเคเขาออกมาโซนนี้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาเพื่อนเราเจอตำแหน่งหมดทุกคนแล้วเอ้ยแล้วเขาเข้าตู้ทำไมอะ เอาแล้วนั่นใครวะน่ะออกมา ว่าจะแบบ ไล่คนที่ไม่เจอ ว่าจะแบบลองเซตเบสขั้น8ดูเขาเข้าตู้ทำเมียวเลยวะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนนี้ตายยังไงแล้วเมื่อกี้อาเจ๊เกแบบหัวเราะอร่อยชิบหายเลย ตายยังเอ้าตายแล้วลืมโมลิโทษอันนี้ไม่รู้จริง นี่เครื่องนี้จะ ใกล้ติดเต็มทีละ มาตอนนี้เรามีง้างไกล จากทั้งสอง perk นะเดี๋ยวเราลองง้างเล่นดูว่าเนี่ยเราตรงเนี้ยไม่รู้หายไปแล้วเดี๋ยวเราลองง้างไกลดู <laughs> ง้างไกลชิบหาย อยู่เครื่องนู้น เนี่ยปั่นต่อเมื่อกี้ว่าผมแบบ คือผมลื้อหาอย่างดีนะไม่ได้เฉยเอ้าแล้วเจอคนนี้เฉยง้างไกลมา โอเคคนนี้ยังไม่ตายแล้วก็เครื่องเนี้ยปั่นได้เยอะมากๆตั้งแต่เมื่อกี้ละ นี่เจอละเดี๋ยวเป็นคนไปขายมุมอ่ะ ไม่ค่อยอยากไล่เลยอ่ะโอเคไหนๆก็ถึงขั้นนี้ละก็ต้องลองหน่อย เปลี่ยนโหมดมา โอเคเรารอแบบหมางับก่อน ฉลามชอบงับคุณก่อนตอนนี้แล้วเดี๋ยวหมาผมไปทำอะไรเนี่ย หมาผมไม่ยอมกลับมาคือร่างเฮ้ยเอาหมากลับมาหมากลับมาหมาไม่ยอมกูดาวเว้ย เอาหายฉี่เหรอไม่ดิ ไปเพื่อนงับมันเซเบสหายสักขั้นหนึ่งคงไม่เป็นไรโอ้ ยังโคตรสุดยอดโอเคเห็นรอยคนปั่นรอยคนปั่น หมานี่คนที่แตะเครื่องไปแล้ว แปลว่าซ้ำได้โอเคโมลิเลย อยู่ดีก็มาแตะเครื่องกันแล้วเมื่อกี้คือนายห่วงเครื่องเกินไง ไปก็ไปสักคน ห <laughs> น้าดำอีกละผมไม่เห็นหน้าอาเจแกมาตั้งแต่คลิปก่อนหน้านู่นแล้วนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าอาเจแกมาดิเพื่อนเซตเบสเอาเหลือสักขั้น7ก็น่าไม่เป็นไรคิดว่า สิงมา กัดมันเพื่อน กัดมัน มาเดี๋ยวหมาเป็นไรวะน่ะทำไมอยู่ลากไปนู่น หมาเพื่อนโหเช็ดเลือดไวเกินอ่ะ ผมว่าเกิดมันแบบมันเป็นได้ออที่ใส่กับทุกตัวได้นะผมว่ามันจะเป็นอะไรขี้โกงแบบ ที่สุดในเกมแล้วอ่ะ เอาไปละมันจะวิ่งกลับนะคนนี้มันสายแบบ วิ่งแบบวิ่งคมอยู่คนเนี้ย คนนี้มันสุดยอดอยู่คนนี้ง้างไกลมา โอ้ เอ้าคนนั้นปั่นอยู่เครื่องนู้น เฉยเลยว่าจะเดินมาคุมเครื่องนี้อยู่ดีก็แบบ โอเคเราปล่อยหมาไป โซนนู่นเอาไปคุมประตูได้เหรออ๋อเราปล่อยหมาไปคุมประตูได้เพิ่งรู้เลยเนี่ย มาเกี้ยวเห็น คนนั้นอยู่นี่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  ง้างใส่เลย ว่าเพื่อน เราไม่โดนแบบหมากัด จริงจังไอ้เฉียวเมื่อกี้เราไม่เห็นแบบว่าเขาอยู่ตรงนั้นเอาไปแล้ววะน่ะ วันนี้เพื่อน กัดมันไอ้กัดมัน แค่นั้นแหละ โอเค ตีมาโอ้โหเซตเบสอย่างสุด อันนี้ประตูเปิดอยู่ไหมเนี่ยถ้าเกิดเปิดอยู่ที่ผมไม่ทันแล้วนะเอ้าคนนั้นไปนั่งฮิวเฉยโอเคตอนนี้ก็ หาตัวก่อนไม่รู้แถวไหน อ๋อนี่มันเนียนดึงก่อน โมคือนั่งเนียนอยู่ใกล้เลยเหรอคือผม ไม่รู้ว่าทำไมคนนี้เขาเนียนเก่งๆ คือแบบ ตัวละครนี้มันย่อแล้วมันแบบ มันเนียนกับชาวบ้านช่องเหรอผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเนียนเนียนอะไม่โดนออกไปนู่นเอ้าโดยสูงอย่างนี้มาเรามีง้างไกลนะ ง้างไกลแบบอาชีพหายวอดเลยมาเนี่ยทันปะเนี่ยตรงนี้ว่าถึงบ้านคิดว่าถึงอยู่ ถึงอยู่ โอเคผมลากคนนั้นไปประตูก่อนเลยมาไม่รู้จะทันปะ เนี่ยประตูนี้คือเปิดอยู่ชัวร์ป้าทันปะเนี่ย เอาไม่ได้เปิดหรอ คือไม่ได้เปิดประตูหรอนึกว่าเปิดประตูนี้เอ้าดึงมาอีกแล้ว เดี๋ยวได้ทำไม อันนี้คือมันเป็น เขาเป็นอะไรเดี๋ยวทำไมเขาแบบมันดึงได้เสมอเลยอะ คือแบบงงอาการอยู่ โอเคมันจะออกรอยนี้นี่ไงเจอรอยละ มาเอาแล้วผมไม่ได้บัฟง้างไกล จากการโดดที่สูง เดี๋ยว skill หมาผมไม่ทำงาน กลับมาไอ้เดี๋ยวหมาผมเป็นไรเนี่ยหมาไม่ยอมมา <laughs> คือแบบหมาไม่ยอมมาเว้ยเมื่อกี้หมามันติด delay อยู่ไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โหหน้าต่างต่อสองอันเหลือจะเชื่อเลยวะ โอเคผมปล่อยหมาไปนู่นไป ไกลๆนู่นโอ้ไม่ได้เฉยอะไรไม่ละไม่รู้ มานี่เราง้างใส่เพื่อ เราไปให้แบบนายออก ไปมันกัดมันออกตัวได้ปะเนี่ยงี้ออกได้ปะคิดว่า ออกปะเอ้าโดนหมากัดออกตัวไม่ได้ไอหมอนี่มันชอบนั่งฮิวอยู่ไกล <laughs> คือแบบอย่างแย่จัดเลย ผมไม่รู้ว่าใคร ใกล้ตายมั่งอ่ะจำไม่ได้อ่ะ รู้สึกว่าคนนี้เหมือนจะ โอเคคนนี้ยังไม่ตาย แต่เหมือนจะเป็นใครนะเควนตินอ่ะที่แบบใกล้ตายโอเคล่างไม่ไกลก่อนแล้วผมจะ โมลีคนนี้ เนี่ยคนนี้ตายแล้วปะตายแล้วจริงโอเค เราโมลีคนนี้เสร็จแล้วเราก็โมลีฮอลลี่เคนน่าจะทันอยู่คิดว่าเดี๋ยวใครขานผ่านหน้าออกไปวะนะ โอเคคนจะเห็นหน้า คือถ้าเกิดไฟไม่สองนี่คือแบบ ไม่เห็นหน้าจริงเพื่อนอย่าโมลีนานอย่าโมลีนานหมาดิ <laughs> ผมว่าเอาจริงคนนี้ถ้าเกิดเขาเปิดประตูออกไปก็จบไปนะอันนี้คือแบบมาติดลงติดเล่นอยู่นั่น เพิ่งมาเห็นหน้าเอาตอนแบบจะจบเกมเอาตอนนี้หรือจะเชื่อ แล้วตอนนี้มีคนล็อกออมอนแต่ก็ไม่ออกด่านใหม่อยู่ดีผมคงไม่มีวาสนาที่จะไปดูด่านใหม่แล้วนอกจากจะไปแบบสร้างห้องเล่นกระบอดซะเองอ่ะ คือแบบอย่างน้อยใจชิบหายเลยอ่ะโอเคลากไปก่อน เอ๊ะมีคนมีคนอยู่นี่คนนึงแล้วคนนี้เป็นใครเดี๋ยวคนเนี้ยอ๋อเป็นตัวละครผู้ชาย โอเคว่ายังไม่สนอะไรกันนี่ไล่คนนี้ก่อนนะไหนๆเราก็เจอคนนี้ละน้องเคเดนสันเนี่ย skill หมาเรา cooldown นานนานเอ้าบัดนี้ลงนี้ดักอีกทางหนึ่งน่าจะโอเคกว่า เฮ้ยกัดมันเฉียวนะคือแบบตันหมาเราก็เอาละตุ๊บเหมือนกันเนี่ยเพิ่งรู้ เอ๊ะทำไมด่านนี้จุดจุ๊บมันดีจริงอะปกติมันไม่ดีอย่างนี้นะปกติมันจะแบบประหลาดประหลาดหน่อยเอาละเข้ามาตรงนี้ทำพลื้อออกไปไหนออกมานี่เพื่อนขอฟาดหลังก่อน สักโบ๊ะหนึ่งโอเคเดินไปขึ้น 5% ได้ปะเนี่ยตรงนี้คิดว่า ไปดิเพื่อน แล้วก็สิงหมามาได้ปะคิดว่า กัดมันกัดสักคนหนึ่งกัดโดนคนนี้ได้อยู่เอาแล้วคนนั้นเฉยเลย แล้วเจอคนนี้คนแรกเพื่ออะไรเนี่ย กัดมันไอ้กัดมันเฉียวนะตันหน้าหมาเราเฉยอย่างนี้องค์กรแบบ พีต้าต้องแบบต้องเข้าแล้วอย่างนี้ฟาดหลังมา อดเก็บ Save the Best ตั้งแต่ ไฟฟุ้งไม่ปั่นจะส่งไฟอย่างเดียวไอ้พวกนี้ มันใหญ่ปั่นได้จึงหนึ่งโอเคมาไล่คนไม่เจ็บน่าจะมันกว่าน้อยคิดว่า กัดมันไอ้ กัดมันขอ Save the Best หน่อยสักแป๊บนึงก็ยังดี เอาดีขั้นแรกติดแล้วเนี่ยไวเกิน โอเคมาตกลงมาไม้ปะเนี่ยตรงนี้โอเคไม่มีไม้น่าจะล้มแล้วผม มาแล้วคนนี้ชุดอะไรเนี่ยชุดกรีกเหรอเพิ่งจะเห็น เคสช่วยปะเนี่ยได้ยินเสียงเคสอยู่นะอ้าวไม่ทัน ถ้าเกิดเข้ามาพับไม้ผมว่าทันอยู่นะว่าแต่อันนี้ skin ของใครเนี่ยผมเหมือนจะไม่เคยเห็น ของใครวะเนี่ยอันนี้คือแบบงงแบบจริงจังเกมมิ่ง โอเคได้ยินเสียงเท้าวิ่งออกข้างบนไป เอ้าอยู่นี่ กัดมันไอ้ กัดมันมาดิ เรามี Save the Best แบบพกพาส่วนตัว balance ปะถ้าเกิดไม่ใช่ balance นายแย่แน่เอาเรียบร้อย วิ่งอย่างไวจัด มาแล้วผมไหลต่อเลยมาแบบผมหมั่นไส้เคสคนที่แบบ เป็นการส่วนตัวแต่เมื่อกี้ละเอ๊ะเขาออกตรงเนี้ยอ๋อวิ่งกลับวิ่งกลับ ฮะมันเห็นรอยเท้านี่รอยเท้าคนนี้ไอ้เพื่อนกัดมันสิงหมาโอ้สิงหมาไม่ทัน ว่าจะสิงหมาแบบใส่นี่สักคนหนึ่ง โอเคเอาเครื่องระเบิดวะเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องกลาง map ป่ะคิดว่า มาผมต้องเลิกยุ่งกับทอรี่เคนคนนั้นไปสักพักหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากเล่น Save the Best จริงๆอะ อยากเจอแบบเอ้าแล้วนี่ใครเนี่ยลาล่าคอปหรอคนเนี้ยเอาลาล่าคอปจริง สวัสดีเพื่อนออกมา ตัวมาตรงนี้แล้วก็ เพื่อนกัดมัน กัดมันมาดิ เอาแล้วทำไมผมเช็ดเลือดไม่ไววะเนี่ยอ๋อมันตันหมาพอดีก็เลยแบบเช็ดเลือดไม่ไวพอดีเมื่อกี้ มีคนแลกเฟสกับเพื่อนจนได้ อะเหมือนเครื่องนี้จะปั่นได้มาก แล้วก็เหมือนจะติดช็อตด้วยโอเคปล่อยมันช็อตไปก่อน ขอมาดูเครื่องนี้ก่อนว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งช่วยกันมาไม่รู้ไปไหนละ ฝืนฮิววะเนี่ยเอ้าแล้วฝืนฮิวจริงกัดมันไอ้ หมาขอ Save the Best หน่อยโอ้โห วิ่งไวจริง อย่างโคตรชอบเลยเพื่อนพับเพื่อนพับไม้เนี่ยไม่พับนายแย่แน่ มาเราเดินชิดหลังอย่างไปไวเรามี perk เอเลี่ยน 5% จะรอส่องไฟคนวะเนี่ยหรือจะมีคนแทงหลังแทงหลังปะไม่ยอมแทงหลังด้วย คือกะว่าแทงหลังจะไปแบบไล่ชอลลี่กันให้แบบตายไปหนึ่งคน โอเคไปเครื่องนู้นเอาว่าเครื่องนี้ปั่นได้มากตั้งแต่เมื่อกี้ละ มาเดินดิ่งมาก่อน เจ็บปะสักคนหนึ่ง ไม่เจอเหมือนเขาออกมาบ้านใหญ่ละเจ็บอย่างนี้มันไม่เป็นเคสนะ แล้วทำไม อ้าวคนนั้นเป็นขายมุมไม่เอาแล้วทำไมเคสอ๋อเคส perk ใหม่คือได้ perk ใหม่แล้วเหรอสุดยอดเกินโอเคลงมาทางนี้ balance ป่ะน่ะไม่ใช่ แม่ง perk ที่ถ้าเกิดเราแบบว่า ฮิวเพื่อนอะกัดมันไอ ถ้าเกิดเรากดใช้ skill เดี๋ยวมันลากเข้ามาได้ด้วยเหรอโอ้ยังโคตรเก่งเลยคนเนี้ย แล้วหมาผมตันอย่างนาน มาผมจะเดินชิดหลังเขาอะแล้วก็จะใช้แบบหมากัดให้ได้อะ กัดมันไอ้กัดมันได้ไหมเนี่ยกัดมัน กัดหิวหมาเว้ยแบบเดินโคตรกวักมาแล้วคือเซอร์หายเจ็บหมดแล้วอย่างนี้ บอกเลยว่าแบบยากออกการอย่างนั้นเอ้าเดี๋ยวกัดคนนู้นเฉยไม่ต้องเอาไม่เอาคนนั้นละเอาคนนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันป่าเพื่อนโอ้โห save best คือแบบโคตรสุดจัดอะไอ้นี่มันเช็ดเลือดไวมันไม่ใช่ออนเหลืองแล้วอย่างเงี้ย เรียบร้อยเหลือใครที่เราไม่ได้แขวนตะขอขาวนะคนนี้หรอ ไม่ใช่แขวนไปแล้วด้วย โอเคเราเอาหมาไปเช็คเครื่อง นู้นก่อนอันนี้ไงกำลังปั่นอยู่จริงเนี่ยกำลังปั่นอยู่เลยเนี่ยไปเพื่อนเอาหมาไปตุ๊บๆหน่อยไม่มีการแบบตุ๊บๆอะไรทั้งนั้น แต่พูดจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยคือไม่รู้ว่าเซิร์ฟหลักมันจะแบบเก่งขึ้นกว่าตอนนี้แค่ไหนอะ โอเคเราก่อนรอบนึง เอ้ยเอาว่ะ พ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มคนนี้ หมากัด กัดก่อนสักทีนึงแต่ผมว่าคือถ้าเกิดเล่นแต่ในนะว่าน่าจะเก่งกว่านี้เยอะเลยโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เช็ดเลือดหรือไงเนี่ย ไม่ต้องชงแล้วเช็ดไปละมั้งเลือดอย่างเงี้ย เข้าหลังมาโอเคคนที่ตายละให้แบบ ตายไปทุกคนก่อน กัดมา ไอ้ดูจันไรดิ <laughs> ทำไมอาเจ๊แกหยาบคายจังอะ เอ้าเป็นคนนี้อีกแล้วเอ้าแล้วทำไมเขากินรัวอย่างนั้นนะ perk ของนิโคลัสเคสเหรอ ไอ้เพื่อนกลับมาก่อนให้ตุ๊บๆหน่อยสักทีนึง ตุ๊บแล้วอย่างนี้ มาตุ๊บแล้วอย่างนี้ก็ต้องโดน เปลี่ยนหมดไล่ก่อนโดดจริงป่ะเนี่ยเดี๋ยว โคตรไม่ชอบแมสเลยอะ ไอ้เพื่อนออกไปไหนกัดมัน เอาไปกัดได้ก่อน เอาว่าบ้านเล็กน่าจะมีคนอยู่นะว่าอ้าวคนที่วิ่งกลับมาก็ ฟาดหลังมาก่อนทีนึง ไปเพื่อน กัดมันกัดมัน <laughs> เดี๋ยวไม่ยอมเลี้ยวเข้ามาเฉยคนที่มันโลกหรือว่าเขาแบบจูเก่งวะเนี่ย มา3คนกับ3เครื่องอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบแพ้สูงโอกาสอยู่นะ เอ้ยเอาว่ะโอเคผมอยากเปลี่ยนใจอะไรคนนั้นนะเอ้ยเดี๋ยวหมาติดเนินไม่ได้แล้วคนนี้ช่างมัน หมาติดเนินเฉย คนนี้มันจะปาดเปรียวป่ะแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขามี balance ด้วยนะปาดเปรียวจริงป่ะโอเคปาดเปรียวจริงไปไหน จะวิ่งกลับป่ะวิ่งกลับจริง แล้วก็ว่าจะสิงหมาสิงไม่ทัน คนนี้มันสายวิ่งฉีกแบบค่อนข้างเทพเอาการอยู่เนี่ยโดดจริงไหมโดดจริง มาเพื่อนเขายอกหน่อยเถอะ เดี๋ยวนะทำไมเขาไม่ยอกเลยคนเนี้ย เขาแบบเขาไม่ยอกจริงกัดมันหน่อยทีนึง เซฟเปสเอ้าหายวิ่งวนรอบแล้วก็รอบนึงด้วย หน้าต่างไหมตีโค้งกว้างอย่างนี้แอนเดหลอกโดดว่าดิเรารู้ทันเพื่อน นี่ไงส่งหมาไปโดนเขานั้นเฉยอันนี้ฝืนปั่นเหรอ โอเคแล้วดูฝืนปั่นจริงจังจะติดแล้วป่ะเนี่ยเอาไม่ได้ใกล้เคียงจะติดเลยเอาแล้วเขากินรัวเลยนะอะไร โอเค ส่งหมาไปแล้วก็ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย คนนี้คือมันเป็นคนที่แบบรู้ skill ของเราว่าเราต้อง เล่นอะไรยังไงอย่างเงี้ยตายยากปะ ไม่ใช่จะว่าไปผมไม่เจอใครนะ เทเวอร์มาสักพักใหญ่แล้วนะเอ้า สวัสดีเพื่อนสิงหมามาแล้วก็ กดไป โดนไปได้ <laughs> เอาอะไรไปโดนก่อนโอเคขออนุญาตไล่เทเวอร์แบบ สุดก่อนแล้วกันได้ปะเนี่ยโอเคส่งหมานี้กัดปะเอาอะไรประกัดก่อนกัดมันไอ้กัดมันเขียวคือมันลากเข้ามาได้เลยอ่ะส่องไฟส่องอะไรวะเนี่ย โดนไหม เดี๋ยวหมาไปทำเตียอะไรวะน่ะโอ้โหเอวโคตรโกรธโอเคดีเพื่อน กัดมา แล้วก็อีกสักทีนึงกัดมัน กว่าจะกัดได้หมาขอ save base หน่อย อย่างโคตรเทพ มาเดี๋ยวไปขึ้น 5% อีก แล้วก็แบบมาที่ คนนั้นเพิ่งหายเจ็บเขาอาจจะนั่ง regroup มันอยู่แล้วก็ เหมือนจะยังไม่มีใครได้แบบปั่นไฟเร็วนี้โอเคส่งไปเครื่องไกลเอ้ยมันง้างนานจังวะคนเนี้ยไปดิไปที่เครื่องนู้น ไปโอ้โหชี้อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ต้องละอ่ะวิ่งไปเลยอ่ะทำมันก็ได้เหมือนกัน โอเคครั้งนี้ปั่นได้มากโอเคเราเจอเคสแล้วนะ มาเราอยากเล่น safe base อยู่ฉะนั้นก็ มาไล่น้องเคสเดนสันกันดีกว่าวิ่งกลับไปเนี่ยเอ้ยไม่ได้วิ่งกลับ ไปเพื่อนไป กดมา กดหมากัดมัน กว่าจะกัด หมานี่เพื่อนโอ้โห safe base <laughs> add-on เหลืองจริงไหมเนี่ยทำไมมันโหดจัดอย่างนี้เนี่ยเหมือนสาวเคสคนนี้จะเก่งสุดในเกมเขาละ ว่านะขับมากไหม เดี๋ยวตันหมาเราเฉยอะไรวะเนี่ย เนี่ยก็ส่องไฟอยู่นั่น โอเคผมว่าผมทิ้ง สาวคนนั้นก่อนก็ได้รู้สึกว่าเขามีที่เล่นเยอะเหลือเกินและคนนี้ก็กรี๊ดรัวๆแต่เราตั้งแต่เมื่อกี้ละ มาคือถึงแม้ใจผมอยากจะแบบ เล่นเซเลบเบสมากแค่ไหนก็เถอะ แต่แบบ เขาไม่ค่อยเสนอตัวมาให้เราไล่ดีอ่ะ กัดมันไอ้ กัดมัน กัดมันเดี๋ยวหมาแบบหมาโคตรกวัก หมาผมไม่กวักจริง เอ้า เจอน้องเคคนนี้อีกแล้ว มาดีๆมาดีๆมาเพื่อนเราวิ่งไวอยู่พับ พับพีเทอร์ไหมเนี่ยเอาเราโดดจริงเราปาดเปียว โอเคเปลี่ยนโหมดไล่ก่อนหรือเราไล่ธรรมดาดิไม่ต้องปล่อยหมาแล้วป่ะอย่างเงี้ยคนนี้มันเก่งอ่ะหลบเก่งมากๆเลยคนเนี้ย ไปเพื่อน ตายแล้วป้าคนนี้ถ้าเกิดจำผิดนะ ตัดกำลังคนเหลือสัก2คนน่าจะแบบน่าจะกำลังดีอยู่ ไปเอ้าแล้วคนนี้เดี๋ยว มันนั่งดูหมาเราเฉยคนนี้ อ๋อตอนแรกคือเขาจะมาส่องไฟช่วยแต่ไม่ทันแล้วไงหมานี่ อ๋อเราไม่ยอมวิ่งออกไปด้วยน่ะ ชิบหายละเหลืออีกเครื่องหนึ่งอ้าว ไม่ดิกัดมันไอ้หมาเซเลเบตขั้น100เคยเห็นเปล่า เซเลเบตขั้น100มาว่าผมโมนี้เลยผมขี้เกียจหายคนละคือมันเกียรติ3แล้วอ่ะชนะแล้วอ่ะขี้เกียจมานั่งเชิงเขาตอนแบบท้ายเกมอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยไปหาหลุมกันถ้าเกิดเขาเจอหลุมก็ ถือดวงของเขาแล้วกันเนาะ ไป มาหาตัวแข่งกับเซอร์กันถ้าเจอก็ถือว่าโชคดี อ๋อ เจอหลุมแล้วจริงนี่ไงโหมันเกิดใต้ตีนเซอร์อีกแล้ว <laughs> อะไรจะเทพซ่าขนาดนั้นวะเนี่ยโอเคก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ add-on ที่ผมมองว่ามันเก่งเกินอะไรนะ add-on สีเหลืองไปเยอะมากเลยคือเหมือนแปลไทยมันจะแปลผิดนะเป็นบอกเป็นกีดขวางเฉยแต่เอาจริงๆคือถ้าเกิดแบบใครตีมันเช็ดเลือดไวขึ้น 4% อย่างเงี้ยคือมันขี้โกงเกินก็ GG
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。